สวัสดีค่ะ สวัสดีความสุข
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวทักทายความสุขด้วยธรรมะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร จะเล็กหรือใหญ่ แค่ไม่คิดได้ทุกข์ก็สุขใจได้ค่ะ
เคยได้ยินคำนี้ไหม
ดื่มเพื่อลืมทุกข์
เชิญ
แก้วนี้ก็หมดแก้วมัน
ดื่มเพื่อลืมทุกข์ไป
ไอ้เพื่อนไม่ได้เรื่องฉันจะมาหาเรื่องกันตลอด
หยุดได้แล้วทะเลาะกันอยู่นั่นแหละไหนบอกเป็นเพื่อนกันไง
น้ำเปลี่ยนใจปลา การสุราก็เปลี่ยนใจคน การดื่มเหล้าอาจจะช่วยได้ชั่วครู่ชั่วยาม ทุกข์ใจก็ดับที่ใจเรา หากว่าเราเอาเหล้ามาดับก็เหมือนเราสุมไฟ
พบกับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี
และผมนายกระต่ายครับ
ในรายการสวัสดีความสุขค่ะ รายการที่จะกระตุกต่อมความคิดให้ชีวิตมีสุขกับคำสอนดีๆของพระอาจารย์อารมณ์ดี
ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ค่ะแล้วพบกันนะคะ
เจริญพร